แล้ววันนี้เราจะมาเป็นโจรสลัดกัน นี่ไงเจอแล้วทุกคนวู้หีบสมบัติหีบสมบัติวันพีช เอาละครับสวัสดีทุกผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Minecraft และ challenge ไม่ใช่ challenge ห้ามทำทุกคนแล้ววันนี้เราจะมาเป็นโจรสลัดกันอยู่ในเกมยูเมโว I can today One Piece แล้ววันนี้นะครับเราจะออกไปตามหาสมบัติกันนะครับผมซึ่ง challenge ของผมก็คือตามหาสมบัติให้ครบ 10 กล่อง และเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ของดีอะไรบ้าง ซึ่งโลกที่ผมจะเล่นนะครับผมคือการสร้างโลกใหม่ และก็ตั้งค่าประมาณนี้นะครับทุกคนเปิดมาสำหรับโลกนะฮะแล้วก็ทำการปรับแต่งไปที่ระบบนิเวศเชิงเดี่ยวนะครับแล้วก็คลิกไปที่หาดนะครับผมแล้วก็เราไปเริ่มกันเลยครับผมไป โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาใน map กันแล้วนะครับหาดในที่นี้ก็คือหาดเหมือนหาดทรายครับเหมือนทะเลทรายแต่ว่ามันจะมีความชุ่มชื้นมากกว่านั่นก็คือมันจะมีน้ำเยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งผมจะมี challenge ให้ตัวเองก็คือหาหีบสมบัติให้ได้10หีบสมบัติแล้วก็หาของดีๆมาทำเป็น pickaxe เพชรนั่นเองนะครับผมเรามาดูหีบโบนัสของเรานั่นก็คือไม้แล้วก็ปลาหลังจากนั้นก็มีไม้ stick นะครับผมถือว่าของดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาหีบมาด้วยครับแล้วก็เอา torch มาด้วยงกเราออกไปตามหาเรือโจรสลัดกันดีกว่าครับผมนั่นไงเรือลำแรกของเราโอ้โหใครอยากได้หมายเลข seed นะครับนี่เลยนะครับเลข seed สามารถเอาไปเล่นกันได้โอเคครับผมมาเรือลำแรกของเรานะครับโอ้โหอยู่ตรงเหมืองเลยนะเนี่ยมีหีบไหมเนี่ยนี่ไงโอ้โหมีแครอทครับผมงูน่าเอามาชีวิตรอดจังเลยนะเนี่ยโอเคครับผมได้หีบแรกเรียบร้อยแล้วซึ่งไม่มีแผนที่สมบัตินะฮะในนี้มันน่าจะมีหีบนะครับผมเราต้องขุดหาดีๆครับผมเพราะว่าทรายพวกนี้มันน่าจะถมหีบเอาไว้ เอ้า โอ้ยมันต้องใช้ที่ขุดทรายว่ะมันถึงจะเร็วนะครับเดี๋ยวเราไปทำการครับของกันดีกว่านะโอเคครับได้พลั่วมาแล้วมาหาเรื่อยๆเลยนี่ไงเจอหีบแล้วครับโอเคเจอแผนที่สมบัติแล้วทุกคนนี่เราจะได้ออกไปตามหาวันพีชกันแล้วนะจ๊ะโอเคอันแรกของเรานะโอเคตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะต้องเดินไปอีกนิดนึงเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเจอบ่อน้ำตรงนี้มีบ่อน้ำบ่อหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมโอเคเจอแล้วฮะเจอแล้วน่าจะอยู่แถวนี้นะครับโอเคครับจุดตรงนี้เลยครับผมที่มันบอกมานะการขุดเลยครับสมบัติสมบัติสมบัติต้องเป็นของข้าข้าต้องได้เพชรข้าต้องได้ขอขุดชั้นแรกก่อนนะมันอยู่ตรงนี้จริงป่ะเนี่ยตรงนี้นี่แหละนี่แหละตรงที่เราเหยียบนี่แหละแล้วฮะพลั่วเราหมดแล้วเราต้องใช้พลั่วหินนะทุกคนครับพลั่วใหม่ครับผมอ่าฮะเรียบร้อยครับนี่ไงเจอแล้วทุกคนวู้หีบสมบัติหีบสมบัติ โอ้โหมีอะไรเนี่ยหัวใจแห่งท้องทะเลซึ่งไม่มีทะเลเลยนะแล้วก็มี TNT ครับผมช่วยให้เราสามารถหาสมบัติได้ง่ายขึ้นเสร็จไปแล้วครับ1อันนะฮะผมวู้ได้แล้ว1อันเดี๋ยวเราไปตามหาเรือลำต่อไปกันดีกว่าครับมันต้องมีอะไรที่มันสนุกสนุกสนานมากกว่านี้แน่นอนวู้เฮ้ยสนุกเหมือนกันนะเนี่ยออกมาหาสมบัติแบบเนี้ยเดี๋ยวตรงไปน่าจะมีโอกาสเจอได้มากกว่านะครับผมมันมีบอกด้วยนะครับว่ามีซากเรือตรงไหนอ๋อมันมีเหมืองตรงไหนนะครับจะมีอีกไหม จะมีหรือเปล่าจะมีอีกไหม จะมีหรือเปล่า
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
โอ้โหตอนนี้อาหารเราเริ่มหมดนะฮะไม่มีคันเบ็ดหรออยากได้คันเบ็ดอ่ะโอ้โหถ้ามีเบ็ดตกปลานะครับสามารถตกปลาได้นะแต่ว่ามันไม่มีอ่ะโอเคเฮ้ยเรามีนี่ด้วยครับเรามีหญ้าฮะนี่ไงเราสามารถทำเป็นขนมปังได้อุ้ยยังพอประทังชีวิตได้อยู่คิดถึงตอนผจญภัยในทะเลทรายเลยครับผมว่าตรงนี้เป็นถ้ำครับผม ไหนเราดูซิมันมีอะไรอ้าว ขุดเหล็กก่อนดีกว่า ไม่ได้ฮะ นี่ต้องฟาดเฮ้ยตรงนี้มันมีซอมบี้เยอะจัง เฮ้ยมีซอมบี้ villager ด้วยเหรอเฮ้ยอย่าว่ามีหมู่บ้านแถวนี้นะโอ้ซอมบี้เยอะจัดซอมบี้เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดไม่เอา โอเคตายซะ ถ้ามีอีกตัวหนึ่งแสดงว่าตรงนี้มันต้องเป็น spawn แน่นอน โอเคไม่มีนะครับผมโอ้ตอนนี้ของเต็มมากไปเอาเนื้อซอมบี้มาเผื่อได้กินนะครับมีซุปพิศวงอู้ซุปพิศวงเหรอก็แผนที่ตรงนี้เราต้องเก็บไว้ก่อนนะเผื่อมันมีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกโอเคตอนนี้ผมจะทำการขุดเหล็กนะครับอ๋อนี่ไงเรามีเหล็กอยู่นะแต่ว่าผมอยากขุดอะเป็นไงผมอินดี้โอเคครับผมขุดเหล็กก็ดีกว่านะ เผื่อเราต้องได้ใช้เหล็กนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่มีเตียงนอนนะเดี๋ยวค่อยฟาร์มเอาทีหลังก็ได้นะครับผมเฮ้ยนี่แมงมุมแกมาพอดีเลยฉันกำลังต้องการแก ความต้องการ ของฉันโอเคเรียบร้อยครับผมเฮ้ยเราสามารถทำเบ็ดตกปลาได้ถ้าเรามีแมงมุมอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเราฟาร์มแมงมุมแล้วก็ทำเตียงก็ได้ครับผม อ้าวเฮ้ยมึงมาจากไหนวะแม่มดปลายาใส่ผมฮะอีเดดอโอ้ยเฮ้ยแม่มดมึงอยากตายวะมึงอยากตายวะมึงอยากตายกูเผามึงเลยนี่ เออรีเลือดรีเลือดก่อนรีเลือดก่อน รีเลือดก่อนอ้าวโอ้ไม่นะฮะท่านผู้ชมผมตายแล้วก็จำที่ที่ผมอยู่ไม่ได้ด้วยโอ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วก็ไอ้พวกนี้มันยัวเยียซะเหลือเกินนะเนี่ย ของทั้งหมดที่ฟาร์มมาหายไปเลยแต่มันไม่ใช่จุดประสงค์ของเรานะครับเรามาหาสมบัตินั่นเอง มันมีกล่องอะไรให้เราหรือเปล่ามีครับอุ้ยมีนาฬิกาวู้วู้มันกระจกคอกโอ้โอ้มันกระคอกอะไรวะเนี่ยอย่านะอย่านะอย่านะหนีก่อนหนีก่อนอันดับแรกหนีก่อนผมต้องหนีครับเดี๋ยวไปหาเรือต้องหาเรือให้ได้เร็วที่สุด มาดีมาดีมาดี ก็มาดีตายหนึ่ง ยัวเยียซะเหลือเกินนะยัวเยียเหลือเกินนะโอเคเรียบร้อยเฮ้ยน้ำมันเฮ้ยเรือเรือเรือเราเจอเรือมีโอ้โห creeper มีซอมบี้โอ้โหเยอะจัดเยอะจัดอ้า โอ้ยไม่ได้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 เราต้องรอให้เช้าก่อนนะผมโอเคครับตอนนี้เช้าแล้วฮะอุ้ยอ้าวโอ้โหมาปุ๊บซอมบี้เกิดเต็มเลยเฮ้ยนี่แน่ นี่แน่โอเค ฆ่าซอมบี้ก่อนครับนี่ไม่มีที่ให้ skeleton หลบด้วยตายไปซะเหลือแค่แมงมุมเท่านั้นครับเดี๋ยวเราขอฟาร์มแมงมุมก่อนแล้วกันนะครับเพื่อเอาเตียงมานอนนะครับผม ตายสิสวย สวย ดาบหมดอายุโอเคอันนี้ได้ขนแกะแค่ก้อนเดียวครับผมอย่าตอดกูโอเคได้ครับผมโอเคโอเคโอเค ดูสิมีกล่องอะไรหรือเปล่า โอเคมีแครอทครับแล้วก็มีข้าวนะครับเดี๋ยวเราต้องทำกล่อง craft กันก่อนไม่น่าจะมีกล่องนะครับผมโดยสรุปแล้วไม่มีกล่องนะมีแค่กล่องเดียวนะครับซึ่งกล่องนี้ มันก็ไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะครับมาแล้วออกไปผจญภัยกันต่อดีกว่าครับโอ้โหฝนตกครับผมโอ้โหฝนตกกลางชายหาดเลยนะเนี่ยโอเคครับผมตอนนี้เรามาเจอกับเรืออีกลำหนึ่งแล้วนะฮะนี่ไงเจอกล่องแล้วฮะมีสมบัติไหมไม่มีครับผมไม่มีแผนที่ครับมีแต่กระดาษโอเคน่าจะมีสักกล่องหน้าในนี้นี่ไงนี่ไงผมเจอแล้วผมเจอแล้ว โอ้โหไม่มีครับมีแค่เหล็ก พลาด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 เดี๋ยวใส่ชุดเกราะที่เขามีให้มาก่อนครับผมโอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปหาเรือลำต่อไปกันเลยดีกว่านะเฮ้ยนี่มันเรืออีกลำนึงนี่หว่า <laughs> โอ้โห ไม่มีแผนที่สมบัติครับเรือลำนี้โอเคเราเดินทางมาเจอกับเรืออีกลำหนึ่งแล้วนะครับซึ่งผมหวังว่ามันน่าจะมีกล่องสมบัตินี่ไงกล่อง โอ้ไม่เจอครับผมโอเคเราไปหาเรือลำต่อไปดีกว่าครับหาอะไรเอ้ยอะไรนั่นน่ะทำไมมีไม้โผล่มาต้องใช่ซากเรือแน่ๆซากเรือใช่ไหมโอ้ว้าวซากเรือทุกคนปล่อยฉันออกไปเฮ้ย มีอันนี้ด้วยครับผม มีแต่แครอทครับแต่ไม่มีอันนี้เลยบล็อกมอสแล้วก็หมวกหนังครับผมโอเคขอใส่หมวกหน่อยละกันชุดหนังเต็มตัวหาสมบัติได้ยากมากโอเคครับเจอประตูฮะ เจอประตูแล้ว โถ่เอ้ยอันนี้หมดละ ไม่มีเลยครับผมแสดงว่าไม่มีเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มแมงมุมหาอันนี้ก่อนละกันนะครับผม โอเคได้แล้ววู้ได้แล้วจะได้ทำเตียงแล้วโว้ยไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้ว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 เด้อไม่อยู่แล้วเด้อเฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นมันซากเรือนี่หว่าเฮ้ยพอดีเลยโอเค นี่ไง และ ไม่ได้ครับผม ไม่มีอีกแล้วแต่เจอเพชรครับผมโว้ รวยแล้วเจอเพชรเฉยตอนนี้ผมไม่มีข้าวกินเลยครับแต่ขอทำเป็นบล็อกนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวขอทำเตียงก่อนนะครับนี่เราได้เตียงแล้วทุกคน โอเคเราไปต่อเลยนะครับผมตอนนี้ผมได้มาเจอกับซากเรือนะครับเป็นซากเรือคว่ำนะโอเคลองขุดทรายดู เผื่อจะมีกล่องให้เรานะนี่ไงครับกล่อง เจอแต่เหล็กครับผมส่วนมากจะเป็นเหล็กนะ แล้วก็เจอเพชรครับ3ก้อนเฮ้ยเราสามารถทำ pickaxe ได้แล้วทุกคน นี่ไงเจอแล้วโอเคเราเจอถ่านครับแล้วก็แครอทอีกเช่นเคย โอเคตอนนี้เราได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราไปหาเรือลำสุดท้ายกันดีกว่าถ้ายังไม่เจออีกนะครับก็ถือว่าจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะให้ผมมาหาสมบัติอีกก็อย่าลืมกดไลค์รัวๆให้ถึง 4,000 ไลค์กันด้วยนะครับทุกคน จัดไปโอเคครับตอนนี้เราเดินทางมาเจอกับเรืออีกลำหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลำสุดท้ายที่เราจะสำรวจกันแล้วนะครับผมมาเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรให้เราสำรวจไหมเรามาดูกันว่าเราจะสามารถค้นหาสมบัติได้อีกไหมแต่ตอนนี้ mission ของผมก็สำเร็จไปแล้วนะครับอันนึงนะก็คือทำ pickaxe เพชรนั่นเองนะครับผมอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว สวยครับเปิด ไม่มีอีกแล้วอ่ะโอเคดูเหมือนว่ามันจะไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาอีกเรือลำนึงดีกว่ามันกำลังสนุกสนุกเลยนะเนี่ย โอเคครับเรามาเจอเรืออีกลำนึงแล้วนะครับเราจะขุดไปแล้วก็เจอกล่องครับผมน่าจะเป็นกล่องเดียวไหมนี่ไง2กล่องครับผมเรามาลุ้นกันว่ามันจะได้ไหม1 2 3ไม่มีครับผมกล่องนี้ไม่มีได้เหล็กมาโคตรเยอะไป เฮ้ยมีทุกคนมี <laughs> เฮ้ยสุดยอดเลยโอเคเราจะไปตามหาวันพีชกันโอ้โหมีเรือลำสุดท้ายพอดีเลยเดินไปเรื่อยๆครับมันจะมีบ่อลาวาบอกว่าบ่อลาวาเข้ามามันจะอยู่ข้างๆสระน้ำนะครับผม เอาเราเลยแล้วเราเลยใช่ฮะตรงนี้แหละตรงที่เรายืนนี่แหละ จะไปน่าจะอยู่ตรงนี้แหละโอ้โหฝนก็ตกด้วย อะไรวะเนี่ยทำไมฝนชอบตกจัง เป็นทะเลเขตร้อนหรือเปล่ามันก็เลยแบบอันนี้ ที่เราจะขุดแบบวงกว้างนะครับผม เป็นวงกว้างนะเพื่อให้เราแบบขุดได้สบายขึ้น นี่ไงเจอแล้วปุ๊บเอ้ยเราได้หัวใจแห่งท้องทะเลครับทุกคนโว้ ยอดเลยวู้ สุดยอดครับผมสุดยอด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 โอเคเรามาครับเป็นเจ้าตัวของ pickaxe กันดีกว่านะครับผมทุกคนครับ pickaxe เลยเราได้ pickaxe เพชรแล้วทุกคนวู้ ก็ได้อะไรหลายๆอย่างเลยครับโอ้โหโคตรมันเลยใครอยากให้มี EP 2 นะครับอย่าลืมกดไลค์ถึง 4,000 ไลค์กันด้วยนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนกันด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับใช้ชีวิตแบบ One Piece เป็นไงโอ้โหหาสมบัติอย่างยากเจอแค่2กล่องเองถ้าใครอยากจะให้หาอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กันเยอะนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายฝนตกด้วย
夢をかき集め探し物を探しに行くのさ。 One Piece。